มื้อนี้บักถั่วงามงาม บักถั่วเฮือนแม่ตึ๋ม บักถั่วบ้าน
บ้านบักถั่ว
งามคักงามแน่ ไผสิซื้อก็มาซื้อเด้อจ้าเด้อ บักบวบก็งามพุ้นน่ะ ข่าก็งามรวยสวยอยู่ ข่างามคักงามแน่ ข่าก็มาแต่บ้าน โอตานา บักบวบตะเลิศก็ปลูก อันนี้ผักปังบ้านเฮาก็ปลูกเอง บักถั่วก็ปลูกเอง บักถั่วบ้าน บักแตงก็สวย บักเขือก็งามงาม ลุงมาซื้อหยัง
หมู
เห็ดเฟียงก็งาม อันนี้คือผักกะยาบ้านเฮาเด้อนี่จ้า ผักกะยา นี่ก็ผักถาด 25 บาท อันนี้ก็บักแตงบ้านตะเลิศเก็บมาใหม่ๆอยู่ อันนี้บักแตง แตงบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็บักเขือหำยาว นี่บักกล้วย บักพริก พริกกะแดงครึ่งๆ ฮะ สิขายข้าวหนมนี่แหละว่าไง ให้นกเกอร์มาซื้อหยังนกเกอร์ <laughs> เกอร์มาซื้อข้าวหนมตัวนี้ เอาไปยายจานไปหยังเจ้า สิไปหยัง โอ้ย บ่ไปหยัง หาแต่ตะเลิศ ให้ลาวมัดผักให้ข่อยก่อน <laughs> ผักคะน้าก็งามงามพุ้นน่ะ ผักบุ้งบ้านก็งาม ผักพายก็งามคักงามแน่ ผักกะหล่ำก็งาม มีแต่แนวงามๆ เอาตะเลิศลาวไปปลูก ลาวเพิ่งเก็บมามื้อนี้จ้า ขายตัวอย่าง ลุงพาหลานมาซื้อหยังบ่แกล้งเลยหน้ามืด ลุงมาซื้อหยังมื้อนี้ลุง
ซื้อหมูกันน่ะ
มาซื้อหมู
เปิดแต่ยามมื้อเฮิง เฮิงได้ขายโลด เอาได้ 60 บาท
จุ้ยมันก็มาซื้อแต่เบียร์ มาซื้อหยัง
ไป
<laughs> ซื้อมันบอกมันถือโพดติ
ให้ซอยนี่หน่อย พูดไปเล่าแล้ว
อันนี้ผักก็งาม นี่สุอย่าง นี่สุอย่าง บักเขือเทศ อิหยังก็มีหมดสุอันสุอย่าง มีแต่แนวงามๆ
ไปหลานนี่คือของข่อย
เออ
หมูไปบ้านไหม
ผักชีโกก็มี ท่านเอามาขาย หัวก็ซื้อมาจ้า มีหมดตัวอย่าง หมากฟักก็มี หมากฟักก็สวยมื้อนี้ บักถั่วก็งามคักงามแน่ บักถั่วบ้านเฮากินแซ่บพร้อม เอาลุงจับถ่ายไว้จั่งซี้ให้แหน่ มันสิงม ถ่ายไปหาผักให้มันงาม ถ่ายมาหาผักให้มันงาม เห็นบ่
จั่งซี้บ่
บ่ ถ่ายไปจั่งซี้ ยืนถ่ายจับไปซื่อก็ได้ดอก เออ จับไปจั่งซี้ให้มันเห็นผักไหม เห็นไปไล่จั่งซี้ เห็นสะเลิด เห็นผักไปเห็น เออ เห็นงามบ่
เออ เห็น
มันงามไหม เห็นผักคนนี้บ่
งามงาม
ถ่ายไปยาวๆ จั่งซี้ นี่ลุง ยืนอยู่นั่นแหละ จับไป
เดี๋ยว
ถึงกินนั่นแหละแล้ว
ไปทางหาตาเลิศกันพุ่น
มาทางนี้ ยืนเยอะมาอีก ยาวๆ ไปจั่งซี้ เห็นสวยๆ ไหม
ถ่ายอ้อยกัน
หมูอยู่บ่
มีอยู่ในหั่นล่ะนี่
120 บาทลุง 120 บาท
มีบ่ล่ะอ้อย
มีหมูสามชั้น
หมูมันคือบ่หมูสามชั้น
บ่อึดบ่
นี่ตึงตั้งเก็บบ่นี่
ก็ท่านเดี๋ยวออกไป
หมูสามชั้นกับนี่ราคาเดียวกันบ่
ราคาเดียวกัน
เท่าไหร่ก่อน
120 บาท
รถร้านหมูทัดมาเนาะ ผ่านไปอีก
เป็น 120 บาทลุง อันนี้ตอนเย็นวันที่ 20 เลย มื้อนี้วันที่ 23 บ่ 23 ลูกค้ากำลังมาซื้อของอยู่ หลายคน ลุงให้เงินไปเท่าใดบ่หั่นล่ะ
เงินใบร้อย
สองใบบ่ ตาเลิศก็กำลังมัดผักอยู่ 60 70 80 พุ่นหมูอยู่ในพุ่นลุง อ้อย หมูอยู่ในสิ ท่านเอาออกไปซื้อ บ่ เจ้าปิดเอาโลด อยากได้ถุงใดก็ได้ มื้อนี้มีผักมาใหม่ๆ เด้อนี่จ้า ผักขึ้นฉ่ายก็งามงาม ผักหอมก็งาม ผักชีลาวก็งาม ผักหอมป้อม ผักหอมเปรย์ ผักกะหล่ำมีหมด บักแตงตาเลิศเก็บมาแต่นาใหม่ๆ อยู่เพิ่นน่ะ สวยบ่ งามกะด้อเด้นี่จ้า เพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ งามก็งาม แตงก็งามงามบักบวบก็หลายพุ่นน่ะเห็นบ่ บักแตงบักบวบบักฟักมีหมดงามก็งามคัก พุ่นน่ะบักบวบหลายแต่หน่วยใหญ่ๆ บักฟักก็เก็บมาใหม่ๆอันนี้ผักกะเพรา ผักกะเพราผักอัน โหระพา อันนี้ผักหอมป้อมผักชีลาวก็ใหม่งาม บักเขือขาว เขือขาวก็งามผักกะน้าก็งามอยู่ทันได้ออกจากถุงอยู่นี่จ้าผักกะหล่ำก็มี บักอื้อก็มี นี่คือใบกะเพราเก็บมาใหม่ๆอยู่แต่เลิศเก็บตากฝนมาใหม่ๆอยู่จ้า บ่ทันได้เอาไปขายกำลังมัดกำลังว่าสิเอาไปขาย นี่ผักโหระพาก็เอามาแต่นาใหม่ๆอยู่ปลอดสารพิษจ้า แต่แนวงามๆหมดตัวอย่าง ที่ข่าแก่ข่าแก่ก็งามงาม เอามาตากไว้แดดไว้ตากผึ่งไว้ให้มันแห้งมัน เปียกฝน งามคักผักก็ได้มาซื้อได้จ้ามื้อนี้ผักใหม่ๆอยู่ ผักงามตะไคร้ก็งามตะไคร้ก็มีแต่กำใหญ่ๆ เบิ่งดูพุ่นน่ะใหม่ๆอยู่ ผักคันจองผักพาย ก็งามสวยๆอยู่พุ่นน่ะจ้าพุ่น อันนี้เขาเอิ้นผักปังอ้อมใส่บักหอยก็แซ่บ อันนี้ผักบุ้งกินผักบุ้งกินเด้นี่จ้า สวยงามพุ่นน่ะตบโลกอยู่ มาหาก่อนนะ นี่ผักพายนี่ดอกมันนี่ นี่คือดอกมันจ้า แซ่บคัก เส้นก็มี เส้นใหญ่ เส้นข้าวเปียกเด้นี่จ้า เส้นข้าวเปียกเอาไปต้มกินถุงละ20 บาท ของขายแมงให้เขาอยู่
ขายทางโทรศัพท์ได้
เออขายทางโทรศัพท์ <laughs> มีหมดตัวอย่างผักก็งาม แคบหมูก็งามใหม่ๆอยู่พุ่นน่ะ ไข่ก็มีข้าวปุ้นก็มีขนมเส้น หัวกระชายก็มี หมูยอมีหมดตัวอย่างจ้า อันนี้ผักกะหญ้าผักขา ผักขาผักกะหญ้านี่จ้า สดจากป่าจากสวนใหม่ๆ นี่เห็ดรวมเห็ดโคนเห็ดเข็ม นี่เห็ดขาใหญ่ๆมีมาคือเก่ามื้อนี้จ้า นี่ก็บักถั่ว ถั่วก็บักถั่วงาม ไปตำกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ นี่ก็แม่นบักบวบ นี่ก็ข่าบ้าน พวกนี้แม่นบักแตงตลาดดอกนี้จ้า อันนี้บักเขือ บักเขือขาว บักเขือบ้าน งาม เห็ดเฟียงก็งาม มีแต่ดอกดำๆ มื้อนี้ เห็ดใหม่ๆ อยู่เด้อจ้าเด้อ บักกล้วยก็หลายพุ้น บักกล้วยก็งาม หวีละ 5 บาท 10 บาทจ้า นี่ขนมดอกจอก ขนมใหม่ๆ อันนี้คือขนมพวก 5 บาทจ้า อันนี้ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า อันนี้หอมหัวใหญ่ หอมแดง มีหมดทุกอย่างจ้า มีเครื่องดื่ม ตู้เป๊ปซี่ อันนี้ตู้โค้ก มีทุกอย่างจ้า นี่คือไอศกรีม อยู่ร้านแม่ติ๋มนี่ล่ะจ้า ไอศกรีม อันนี้ขนมเป็นกระปุก ชิ้นละ 5 บาท 5 บาท 10 บาท นี่มาใหม่ๆ มาซื้อได้อจ้าเด้อ ของก็มีมาใหม่ๆ ผักกะแยงก็มีคือกันมื้อนี้ ผักกะแยงก็ใหม่งามอยู่ เก็บมาแต่นาสวยพุ้น ตีนรถรถอยู่ เก็บมาจะเลือดออกมาถืกฝนมา มันงามงามมื้อนี้ งามคัก เอา ว่าสิเอาอีหยังให้เพิ่นเบิ่งน้อ ลืม โอ้ มื้อนี้สิคั้นส้มผักอยู่เด้อนี่จ้า กำลังล้างแล้ว ว่าสิคั้นผักกะหล่ำใส่ผักบัวนี่ล่ะจ้า ฝนก็ตกหมดมื้อหมดเว็น ลมก็ลมมื้อนี้ ฝนตก เป็นเม็ดฝนน่ะ ฝนตกจั่งซี้ล่ะมื้อนี้จ้า พายุเข้าว่าซั่นเพิ่นว่า 80 เปอร์เซ็นต์ มื้อนี้วันที่ใด ที่ 25 จ้า อันนี้เอฟซีแม่ติ๋มเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มแน่ แม่หนูมาสวนยืนจ้า มื้อนี้ก็คือตอนช่วงมันบ่าย 2 ฝนตก คนก็เลยบ่มาซื้อ แม่ติ๋มก็เลยถ่ายผักตะเลิดเก็บมาใหม่ๆ ให้เบิ่งจ้า งามคัก บักแตงก็งาม บักแตงบ้านเฮา บักแตงขาว มีแต่หน่วยงามๆ เบิ่งเด้อ แม่ติ๋มเอามาวางใส่สาดไว้นี่ล่ะ บักบวบก็แม่น ผักแตงก็แม่น บักฟักก็แม่น บักอือ บักผักโหระพา ผักโหระพา ผักกะเพรา แม่นหมดพุ้นน่ะ กองอยู่ทันได้มัดขายจ้า เดี๋ยวแม่ติ๋มก็สิไปมัดก่อน คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มแน่ ขอบคุณมากจ้า แม่ฝอยเดี๋ยวเขาก็มาลงให้ ลาวมาแต่บ้านแล้ว พุ้นละช่วงบ่ายๆ ลาวก็สิมาหาดอก สวัสดีจ้า โอ้ย ลืมถ่ายบักพริกใส่พี่น้อง ตรงนี้บักพริกงามคักบ่ นี่แต่หน่วยงามๆ แต่เหลือเก็บมา แดงจ้อยไว้อยู่ เก็บมาแต่นา ฝนตกเปียกหมอนยอดจ้า โอ้ มาถ่ายใหม่ บักพริกลืมถ่ายใส่ ให้พี่น้องเบิ่งบักพริกน้อยนำ พริกหลาย พริกแดงจึ่งครึ่ง บักพริกขี้หนู เก็บมาใหม่ๆ มาซื้อเด้อจ้าเด้อ ฝนกะตกแฮงแฮงมื้อนี้ พุ้น บักแตงบักบวบแม่นหมด ฝนตกแฮงพี่น้อง เห็นเม็ดฝนบ่ ฝนตก ตกแฮงมื้อนี้ ตกแฮงคัก ตกแฮง หนทางฟ้าก็บ่เห็นตะเว็นจักเม็ด มีแต่เม็ดฝน ตกปกเปกปกเปกอยู่ เอา ตอนนี้เด้อจ้าเด้อ ฝนตกโพด เอา ขอบคุณมากจ้า